Go ยืนแอบครับ let's go <laughs> โอเค มีคนเห็นนะว่าเราเลเวล 17 นะครับผมเราก็มาต่อกัน EP ที่ 2 เลยนะครับสำหรับ Gay to Pro นะครับผมนะ ตอนนี้พี่ก็ได้ไป FK มาแล้วนะ เลเวลที่ 17 เลยนะครับผมนะ ว่าจะ 15 แต่มันเตลิดไป 17 นะเรา AFK เข้าเอาแค่เลเวลนะ ไม่ได้ AFK เอาเพชรเอาอะไรนะ มันก็ค่อนข้างที่จะเร็วหน่อยนะ ก็ใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะ แล้วตอนนี้เราก็มีตัว buff นะ ซึ่งเป็นฮิโซกะแล้วก็ลูฟี่นะ ซึ่ง boost มาประมาณ 2% นะครับผมนะ <laughs> แล้วก็เกาะเข้าไปก่อนนะ ให้มีดาวพอสุ่มได้แบบการันตีพวกตัวอีเวนต์นะ โอเค ถ้าการันตีพวกตัวอีเวนต์นะ มันก็จะใช้ 400 ฟองใช่ไหม400 ฟองคูณ 150 มันก็จะได้เท่ากับ 60,000 นะครับผม โอ้โห แต่เราคงไม่ดวงเกลือขนาดนั้นหรอกมั้งเดี๋ยวเกมนี้พวกรหัสใหม่ๆดวงดีจะตายนะ มาเราจะช่วยเขาวางตัวก่อนนะฮิโซกะพลังของเก้ นี่หนึ่งตัวตีไม่เข้าเลยชิบหาย <laughs> แต่ damage มันเยอะอยู่นะ มันเป็นตัวเอ้ยเราไม่ได้ใส่เราไม่ได้มี skin มันนี่หว่าช่างมันละกัน โอเค โอเค ตอนนี้เราก็วางตัวละครไปแล้วนะครับผมนะ ทั้งหมดฮิโซกะ4ตัว ลูฟี่ทั้งหมด6ตัวนะ ก็นั่นแหละวางช่วยๆเข้าไปนะ <laughs> ถึงมันจะไม่ได้ช่วยอะไรมากก็เถอะอัปเกรดอัปเกรด โอเค เรามาดูกันนะครับว่าหลังจบ 50 wave แล้วเราจะ damage อยู่ที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ wave 32 นะครับผม ดาวทั้งหมดที่เราได้ตอนนี้บวกมาอยู่ที่ 805 นะครับผมนะ ค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะ เพราะว่า boost ของเราอยู่ที่ 2% นะครับ ถ้าเกิด boost ของเราเต็ม100เนี่ย ดาวของเราใน wave 32 นี่ก็อยู่ที่ประมาณ 1,500 นะหายไปประมาณ 700 เลยนะ โอ้โห น้อยจังเลยอ่ะซุปเปอร์เกย์ไม่ชอบเลยแบบนี้ แล้วลงชาติไหนจะครบ 60,000 ดาวเนี่ย <laughs> แต่ว่าดวงของเกย์ของเรานี่ไม่น่าจะได้การันตีแล้วนะ ออกไปแล้วสุ่มเลยนะ เดี๋ยวจะสุ่มให้ดูนะว่าซุปเปอร์เกย์อย่างเราสุ่มทีเดียวได้ตัว mythic event แน่นอนอีอีอีเก๋เก้ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึง wave ที่ 50 เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ผมนะ แล้วแกรู้ไหมว่าตอนนี้ฉันยืนอยู่กับใคร <laughs> ไม่มีใครรู้หรอก เพราะว่าดูหน้ามันสิ ใครจะไปจำได้วะเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย <laughs> กอดอุซบทำไมหน้าอย่างงี้ <laughs> โอ้กอดอุซบโอ้ไม่นะดูยิงหนังสติ๊กนี่แน่นี่แน่นะ damage อยู่ที่ 69 นะครับผมธรรมดาสักที่ไหนล่ะ <laughs> ตีไปสัก 70นะ 69.9 นะส่วนความเร็วในการโจมตีอยู่ที่ 1.4 วินะ โอ้โห เร็วจัดเลย ถ้าตีประมาณ10 วิ 14 วินี่ damage โอ้โหทะลุไป 600 เลยนะธรรมดาไหมล่ะ <laughs> มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะสำหรับกอดอุซบผู้นี้ดูยิง damage ที่ทำไปอยู่ที่ 1,800 นะ <laughs> น้อยมากเลยนะ ก็นั่นแหละดาวของเราตอนนี้อยู่ที่ 2,155 นะ กับ wave ที่ 50 นะถ้าเกิดจบแล้วมันก็น่าจะมีโบนัสนิดๆหน่อยๆนะ เพราะว่า boost ของเราอยู่ที่ 2% ก็มาดูกันนะว่าโบนัสของเราจะอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ก่อนอื่นเลยตอนนี้เราขอให้บอสตายก่อนแล้วกันนะ โอ้โหบอสเลือด 26M เลยนะ โอ้โหเยอะจัดเลย อย่างนี้ต้องเจอท่านอุซป damage 69 จิ้ว จิ้วเรามาดูกันที่ฮิโซกะของเราบ้างนะฮิโซกะของเราอุ้ย damage ทำไป 5 ล้านเลยนะ โอ้โห ต่อตัวนะครับ ต่อตัวนะ damage ทำไปที่ 5 ล้าน โอ้โห เรามาดู damage รวมของเรานะครับ damage รวมของเราอยู่ที่ 24 ล้านนะกำลังจะขึ้นไปที่ 25 ล้านแล้ว อุ้ยสุดยอดเลยเกย์อย่างเราก็ทำ damage ขึ้นหลักล้านได้นะ โอ้โหได้1/4ของ 100 ล้านเลยนะครับเนี่ย 25 ล้านเนี่ย 24.7 ล้านนะ แล้วตอนนี้รอบอสตายก่อนนะ เอ้ย เดี๋ยวให้ damage มันเพิ่ม เราต้องให้ damage ของเราเพิ่มอยู่ที่ 25 ล้านให้ได้ มาขายฮิโซกะไปเลย แล้วก็มาวางตีบอสเลย มาแล้วซูเปอร์เกย์วางตัวละครช่วยเพื่อนโย วางตีตีตีไปตีไป เหลืออีกแค่300,000เราก็จะได้25 ล้านแล้ว วาง บัดดี เรียบร้อยบอสตายแล้วนะก็ damage ไม่ถึง25 ล้านนะขาดอีกแค่200,000เองไม่เป็นไรก็ตีกลมๆไปที่25 ล้านนะอุ้ยดูเวลดูเวล โอ้โหตอนนี้เวลตัวละครที่เราเอามานะอยู่ที่เวล41ทุกตัวเลยแล้วดาวทั้งหมดอยู่ที่ 2,800 นะเอ้ยเมื่อกี้ได้เท่าไหร่วะก็บวกมานิดหน่อยแหละก็ตีไปกลมๆประมาณ 3,000 ต่อรอบนะซึ่ง 3,000 ต่อรอบในการการันตีดาวพวกตัวอีเวนต์เนี่ยมันใช้อยู่ที่ 60,000 ใช่ไหมครับ 60,000 หาร 3,000 จะได้เท่าไหร่ต้องลงทั้งหมด 20 รอบนะผมในการการันตี 1 ตัวซึ่ง 20 รอบนี้รอบละ 40 นาทีก็ 10 รอบ 4 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงนะครับผมคณิตคิดเร็วโอ้ my god 8 ชั่วโมงนะโอ้ยเขาบอกให้ replay โอเคเรากด replay เลยนะเดี๋ยวค่อยกดออกไปสุ่มแล้วกันนะ <laughs> replay นะฝรั่งต้องการเก้นะ แล้วว่าเราเปลี่ยนใจดีกว่าว่าเรากดออกดีกว่าไงพลังของเกย์ไม่เคยง้อใครอยู่แล้ว <laughs> ซูเปอร์เกย์นะเราจะออกไปสุ่มนะครับผมออกไปสุ่มให้มันได้ skin ฮิโซกะกับ skin ลูฟี่นะสองตัวนี้มันจะได้ boost ให้ได้เยอะขึ้นเราจะได้ดาวเยอะขึ้นนะเราออกไปสุ่มดีกว่า bye bye นะเพื่อนๆฉันขอออกก่อนแล้วกันไม่มีเรานายคงไหวกันนะ โอเคตอนนี้เราออกมาแล้วนะครับผมดาวของเราอยู่ที่ 2,800 ใช่ไหมแล้วภารกิจของเราก็ได้ทำ daily เสร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกอันแล้วเอ๊ะไม่ทุกอันนี่หว่าโอ้ขาดนี้200ถ้าทุกอันนี้เราจะได้ดาวเพิ่มนะ ไม่เป็นไรเราได้เพชรมาทั้งหมด 1,500 แล้วนะครับผมแล้วก็มาหานามิเลยนามิซังอยากโดนฉันเกย์หรือเปล่ามาแล้วก็สุ่มไปเลยเอ๊ะเราไปเปิดตู้ดีกว่าวะโอเคกดแรกได้แค่ครั้งเดียวนะก็ได้มา10ไข่นะครับผมนะเปิดไปเลย10ไข่นะเราไม่ต้องการอะไรหรอกเราแค่ต้องการ skin นะครับผมนะอุ้ยเฮ้ย
มันทำเอาคึกไปหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย What เฮ้ย บอกแล้วรหัสสมัครใหม่เกม AA มันดวงดี โอ้โห คือเราได้ตัวมาแล้วเราก็ไม่ต้องไปลงแล้วนะ เราไม่ต้องไปลงแล้วอีเวนต์อ่ะ เราเล่น story เลย เราเล่น story เก็บเพชรเก็บเวลแล้วก็ไปสุ่มหาตัวน้องผึ้ง สุ่มหาพวกตัวน้องผึ้งแล้วเราก็แบบว่า ผ่านแบบโอ้โห คือแบบ story คือ chill แล้วอ่ะ พวกแบบอะไรด่านหอคอย100ด่านอะไรพวกเนี้ย ถ้าเราได้น้องผึ้งอ่ะ โอ้โห คือแบบ โอ้โห chill แล้วอ่ะ ไม่ต้องลงแล้ว ไม่ต้องเป็นเกาะแล้ว ไม่ต้องเป็นปิงแล้ว <laughs> โอ้ยมันจะเอา skin สักหน่อย ได้มาเลยอ่ะ roll แรก เชดโด มาแล้วได้ skin มาแล้ว2ตัว เฮ้ยเราก็ได้นี่มาอีก26อันเดี๋ยวค่อยนี่ เราขาย skin ก่อน ขาย skin ขาย skin สุ่มให้มันหมดเลยดาว เอ้ย ดวงดีจัดเลยว่ะ เราจะเก็บไว้2ตัวนะ เพราะว่าเราจะไป boost ด้วย เก็บไว้ boost ด้วย เผื่อเราแบบอยากลง อันนี้ก็ขายทิ้งให้หมดเลยโอชิ เราไม่ทำหรอกรหัสนี้ ได้ 2,000 นะผม อีก 1,500 อีก 1,500 เรามาสุ่มตู้นะ กดไปเลย ตุ้ม นี่ถ้าออกมาอีกตัวนี่ดวงดีจัดเลยนะ เปิดไป เปิดเล่นๆไป เผื่อแบบว่าดวงดีไอฟงไอเชนออกอะไรเงี้ย มา ตอนนี้เราก็มีหน้ามีตากับเขาแล้วนะ เราได้ ตัวเอาหาย epic มา เอ้ย ไม่ใช่ตัว epic ตัว ฟรีเลนมาแล้วนะ ใช่ไหมมันชื่อฟรีเลนใช่ไหมอีหูกลางเนี่ย ซูเปอร์เก้ได้มาแล้วเอลฟ์เมส <laughs> ที่เหลือก็เหลืออีโวแล้วกันนะ สุดยอดไปเลยว่ะแม่งคือแบบดวงดีมากเลยอ่ะโอเค เราได้ตัวนี้แล้วเราก็จะไปลง story กันนะครับผมนะ ไม่ต้องไปลงแล้วอีเวนต์นะเก็บเพชรดีกว่านะ เก็บเพชรแล้วเราก็ปลดล็อก story จะได้ไปลงพวก เขาเรียกอะไร challenge เก็บดาวอีโวนะเก็บดาวอีโวไอตัวเอลอีตัวนี้แหละอีหูกลางนะมาลง story กันเลย ตอนนี้เรา story เราอยู่ที่ด่าน ไททันอยู่เลยนะ ก็ skip ไปเลย โอเค ตอนนี้ wave ที่ 15 แล้วนะ บอสได้ออกมาแล้วนะเป็นไงเราออกมาเจอกูฉีดทีเดียวตาย <laughs> damage อยู่ที่ 8,000 เลยนะครับผมนะ นี่แค่เลเวล1นะ เลเวล1 damage อยู่ที่ 8,000 up ตันนะครับผมนะ โอ้โห story น่าจะแบบชิวๆแล้วแหละ ไม่ต้องไปสุ่มหาผึ้งแล้วแหละแบบเนี้ย ไปกันต่อโอเค หลังจากที่เราจบ story ไปนะ เราก็ได้เพชรมาทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่ 2,600 แล้วนะครับผม เดี๋ยวพี่จะเก็บให้ถึง 20,000 เพชรเลยแล้วกันนะ เราก็จะมาสุ่มตัว Mystic การันตีนะ ก็คิดอยู่ว่าเราจะสุ่มดีไหม คนดูคิดว่าดีหรือเปล่า เรามีฟรีเลนแล้วเราจะอีโวฟรีเลนเลยหรือไม่ หรือว่าจะเก็บ 20,000 เพชรเพื่อที่จะไปสุ่มน้องผึ้งอีกตัวหนึ่งนะ ช่วยคอมเมนต์บอกซุปเปอร์เก้ด้วยได้ไหมนะ เฮ้ย แต่เดี๋ยวตอนนี้ เราเห็นนี่เลยซื้อเลยน้ำยาบรูซนะ แต่ว่าเรายังไม่สุ่มหรอกนะ <laughs> แต่ก่อนจะจบคลิปไป EP ที่ 3 นะผมเราต้องมาสุ่มดวงก่อนนะว่าเราจะได้ trade reroll อะไรนะเราได้อี reroll มาเมื่อเช้าลง ไดอารี่ไปนะ diary challenge เขาเรียกอะไรไดอารี่ไดเลอร์นั่นแหละรับไปเลยอยู่ในจงออกมา โยโย่3อัน3รอบไปเลย let's go ตูมอุ้ย buff กล้าม3ว่ะ พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> buff กล้าม3พอนะ <laughs> นะแล้วก็ก่อนจะไปนะขออีก3รอบ มา3รอบนะครับก่อนที่จะจบคลิปเผื่อเราจะได้ไอเซนกับเขาบ้างนะ โอ้โหไม่ได้อะไรเลยนะโอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับผมนะสำหรับ EP ที่2นะไว้เจอกันใหม่ EP ที่3กับ Gay to Pro นะครับผมบ๊ายบาย